สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเช้าวันที่21พฤษภา2567จ้า พาพี่น้องเฮาลงมาทงบรรยากาศฝนตกลิ้นจ้ามื้อนี้ เขาหมู่เพิ่นหว่านก่อน ก็เริ่มเขียวแล้วจ้า ไปเบิ่งข้าวนาเจ้าของ อีกท่งหนึ่งฝั่งนี้ไร่หนึ่งจ้า สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง เป็นตาได้สามข้าวคักคือปีกายบ่
เอามีบ่มีเสียงกบเสียงเขียดเลยเนาะ
เออ ไข่ออกเบิดแล้ว <laughs> น้ำกำลังลงมาจ้ะ เมื่อคืนตกแฮง เวลาเก่าตั้งแต่ตี 3จ้ะ กะตกแต่หัวค่ำพุ้นละ รินๆมาจ้ะพี่น้อง ทางอื่นตกบ่น้อ คอมเมนต์แหน่เด้อจ้า หาหอยหาปูละบัดนี้ ลีเพิ่นก็เฮ็ดเตรียมไว้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลีนำจ้ะ อากาศร้อนๆ ก็อยากสัมผัสแท้ใดล่ะ เวลาน้ำรวดนี่
เนาะ ยามร้อนก็อยากให้ฝนตก
เออ มันร้อนคักพี่น้อง บัดยามตกกะจะเป็นตกโพดผัดว่า <laughs> เอาพอดีพอดีเนาะ ฮอดยามมันละจ้ะ จ่มได้ก็บ่ฟังดอกบัดนี้ อย่าตกเด้อ ก็ตกคือเก่า เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำ <laughs> พาลูกมาเบิ่งน้ำมื้อนี้ เดี๋ยวไปยามลีเพิ่นต่อจ้ะ ลีที่เคยยามนั่นล่ะ พ่อใหญ่ลาวมาเฮ็ดไว้แล้วเนาะ
แม่น
ปีกายลาวเฮ็ดบ่ทันจ้ะพี่น้อง ลีแตก
บ่ได้ปลาเลย
ปีนี้ลาวมาซ่อมไว้กับยาย เรียบร้อยจ้าปีนี้ แต่ว่าสิมีปลามาลงให้ยามให้เบิ่งบ่ เพิ่นเอิ้นว่าลีผีจ้ะ <laughs> บ้านนอกเฮาก็เอิ้นแต่ลีธรรมดานี่แหละเนาะ นี่จ้ะ ซ่อมแซมใส่ไม้ไผ่ใหม่เลย เบิดสุดเลยจ้ะ เอาผ้าแยงผ้าเขียวมาตรงไว้เรียบร้อย รอฝนพี่น้อง น้ำรวดมากะสิพาลงมายามลีนำพ่อใหญ่เป่าเลยจ้ะ นี่ ข้าวนานี้ลาวก็หว่านไว้เรียบร้อย น้ำก็มาท่วม ถ้าบกลงไวก็สิรอดอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าข้าวก็เริ่มแข็งแล้วล่ะแนมเบิ่ง นี่เทื่อที่สองจ้ะที่แฮงๆ น้ำก็บ่ทันเต็มสาดอกพี่น้องนี่ ดินก็บ่ทันอิ่มปานใด แต่ว่าก็อย่าซ้ำมาอีกหลายรอบ ไปลงไปเบิ่งนาเฮาบัดนี้ลูกปะ นี่จ้า นาที่พ่อใหญ่ไส้ละหว่านไว้ เกิดพอดีอยู่เด้เนาะลูกเนาะ เป่งออกอยู่จ้า ยังเป่งออกอยู่นี่ <laughs> บักหอยขึ้นมาแบบหลาย นาท่งพุ้นดอกหวา นาท่งนี่มีบ่ลูกบักหอย หอยเชอรี่มันเข้าไงจ้ะพี่น้อง พอแต่ฝนตกมามันก็ขึ้นมาเต็ม มาถ่ากินข้าวเฮาจ้ะ ได้ซ้ำข้าวย้อนบักหอยนี่ล่ะ น้ำ หม่องใดมีน้ำนี่บ่เหลือจ้ะ น้ำของเพิ่น รินเบิดมื้อบ่จักมื้อนี้ บักหล่าสิไปเบิ่งบั้งไฟบ้านใดมื้อนี้
ไปเบิ่งอยู่สมพรรัตน์
บ้านสมพรรัตน์ อำเภอบุณฑริก จ้า จังหวัดอุบลเฮา จั่งพบพ้อกันอยู่พุ้นเด้อกับน้องเต้จ้าพี่น้อง แม่บ่ไปดอก แม่ย้าน ถ้าฝนเซาเนาะ ถ้าฝนเซาจ้า จั่งไป นี่นาพ่อใหญ่ บรรยากาศฝนตกรินๆ จ้า มานาท่งนี้มื้อนี้ 1 ไร่ ได้ข้าว 20 กระสอบย้อนอยู่เด้จ้าพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้ข้าวเหนียวแพงแพงจ้ะ มื้อวานนี้ไปถามเพิ่นเบิ่ง กิโลละเกือบ 40 บาทจ้ะพี่น้อง ข้าวที่หนึ่ง ก็พอเฮ็ดอยู่นาก็ได้ กินข้าวเก่งแฮงจ้ะ นั่นเห็นบ่บักหอย หอยเชอรี่จ้ะ นั่น ฝนตกรินมา ขึ้นมาเลย ถ้าหน่วยใหญ่ๆ ก็สิเอาไปต้มจิ้มกินกับตำบักหุ่งจ้ะ แต่ว่ามันหน่วยน้อยๆ จ้ะพี่น้อง มีแต่ลูกมัน มื้อนี้บ่มีเสียงกบเสียงเขียดคือลูกว่าล่ะจ้ะ มันไข่ออกเบิดแล้วล่ะคือ หาเก็บบักหอยนำน้ำไหลจั่งซี้ล่ะจ้ะ ฮอดยามนั้นเอาหม่องเดียวก็พอ ข้าวเขียวๆ จักหน่อยนี่ ถ้ามันโตส่ำนี่เบิดก็พอกินอยู่จ้ะ บ่กล้าลงไปเหยียบข้าวเจ้าของดอกพุ้นน่ะ เต็มอยู่จ้ะ หน่วยน้อย ยังหอยเล็กอยู่เลย ศัตรูตัวร้ายเด้นี่ แต่กี้มีแต่กะปูกินข้าว ซุมื้อนี้บักหอยหลายกว่ากะปูจ้ะ กะปูบ่ค่อยมีดอก รถเหยียบเบิดบ่จัก แต่กี้เห็นอีพ่อลาวเอาอันยามาฆ่ากะปูนะจ๊ะ ใส่ข้าวแต่เป็นเด็กน้อย เดี๋ยวนี้เห็นแต่เพิ่นพากันซื้อยาฆ่าหอยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่กล้าไปเก็บนาผู้อื่นมากินดอก เพิ่นฆ่า เพิ่นใส่ยา ถ้าเก็บกินก็เก็บกินแต่อยู่นาเจ้าของนี่จ้ะ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลเด้อจ้า พี่น้อง บรรยากาศฝนตกรินจ้ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งโต่งน้องเอที่เคยพายามฟังหั้นจ้ะ เพิ่นเตรียมพร้อมหรือยัง มาเบิ่งลีเบิ่งโต่งไอ้เอจ้า ทางนี้ ที่เคยพาพี่น้องหามายาม บรรยากาศเป็นจั่งใดแหน่ ผ้าเพิ่นบ่ได้รื้อขึ้นเลยตัวนี้ ผ้าเพิ่นบ่ได้รื้อไว้เลยเนาะ นี่จ้ะ ผ้าเพิ่นใส่โต่งยาวแฮง
อันนี้โต่ง
โต่ง โต่ง มันต้องลวดขึ้นเทิงๆ จ้ะพี่น้อง ปลาจั่งสิเข้าจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้า คลิปนี้ พามาเลาะเบิ่งทุ่งนา บรรยากาศดีๆ หลังจากที่แล้งมาโดนเนาะลูกเนาะ จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เอาลูกหลา ลาท่านผู้ชมก่อนลูก
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า